น้องตรงไหนคารามันเนี่ยนะป้าจอย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับเราช่องพลายทองคูณนะคะ
เตะบ่คือตีว่าเตะบ่คือครับ
ตอนนี้กำลังเอาแม่ดอกรักอาบน้ำนะคะ แล้วก็วันนี้คุณพ่อก็ กลับมาแล้วนะคะ อืม เอาดูแม่ดอกรักนะคะ
มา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 
สนุกมากเลยนะคะ
โอ้ยมา มามามา มา ใครทำยังหายเนาะใครทำเนาะ มามาแล้วมา มา
อืมนะคะ ก็น้ำไม่ไหลนะคะ แต่ว่ามีสระก็เลยมีอ่างอาบน้ำก็เลยได้อาบน้ำนะคะ วันนี้ก็ สมาชิกมา หลายคนนะคะ วันนี้มาคุณพ่อศึกนะคะ แล้วแพรก็อาบเสร็จแล้วนะ
โอ้ย
นี่นะคะ คุณพ่อก็กลับมาแล้วนะคะ ก็อ้วนกลับมาเลยนะคะ รอบนี้ อยู่วัดทำอะไร คุณพ่อ
ยืนคุมยืนคุมเชิง
ดีใจไหมได้กลับมาแล้ว แม่ดอกรักติดหรือยังเนี่ย
โอ้ย
เจ็ดสิบแล้วเหรอ
มองมาติด มองตัวเดียว
ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เลยนะคะ คุณแม่พี่เต้ยคุณปู่ก็ เลี้ยงทั้งสองเชือกได้อุดมสมบูรณ์มากๆนะคะ ก็ใหญ่ทั้งสองเชือกเลยนะคะ โอ้แม่ดอกรักนี่สนุกเนาะ
เอ๊ะ มา แห้งเลย ฮะ แห้ง
แม่ดอกรักนี่เล่นเล่นหนักเลยนะคะ เล่นแรงมาก อืม ตอนนี้คุณพ่อก็กลับมาบ้านแล้วนะคะ กลับมา
ด้นทีเยอะปู
รับขวัญ กลับมาอยู่บ้านนะคะ
เบนหงดีหวงด้นแท้
อ้าวอยู่ดีมีแห้งเด้อ
ทิศทิศหนัง ทิศหนัง ตะแกทิศหยัง
เอาไหมพอสิปลูกเบิ่งน่ะ ทิศหำ
ทิศหำสิ
เอามาเด้อพอเอ้ยมาอยู่ในลูกหลานแรงจะเป็นมาพอเนาะ เป็นหมู่กัน
เออ
เป็นแค่ไรก็ได้
เงี้ยเลย เยอะ
ก็ขอให้คุณพ่อมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ กลับมาอยู่บ้านเรานะคะนี่พี่ก๊อฟกับพี่เต้ยก็ จะอันนี้ละพี่ก๊อฟกับพี่เต้ยหันมาดี
อืมมันมีเงิน
ก็เลี้ยงช้างต่อไปนะคะทุกคน
ผมมีเงินเอาเงินนะพี่กาย
กูก็ซื้อนี่แหละ
เอา
ผูกเฉย
เราขายแต่รับเงินอยู่เราเลยว่า
กูซื้อไม่ได้อยากกอมันไว้ได้ผูกซื้อ
กูก็ได้
เออ
ลุยเป็นเลย
ผูกแล้ว
เนี่ย
มึงมึงต้องผูกเป็นเงินอ่ะ
อัน อันนี้ซื้อสร้างให้ร้อยหนึ่ง
เออ ในสองตัว
สองตัวสองตัวร้อย
ๆบอกพอน้ำเบาน้ำ
เนี่ย
ให้พี่ก๊อฟผูกแขนนะ
บ่ไปได้เฮ็ดงานกับบ่ค่อยมีเงินให้ดอกก็ส่งไปเรื่อยๆ ต้องส่งไปเรื่อยๆ
จริงไปเลย
สี่ประตูได้บ่แม่นแคบ
ติดอันที่หาเด้อ
อันนี้ก็เป็นคุณแม่ของหนูนะคะ
งวดรถที่วันที่หา ต้องคูดเงินเดือนออกอะ
หายแต่หายแต่มื้อนี้วันนี้
อืม
เลยคืออาจารย์
แล้วก็น้องเต้ยนะคะ
จะผูกดิ
แล้ว
ของ
ใช้เงิน
อุ้ย
เดี๋ยวคุณพ่อจะไปปฏิบัติธรรมนะคะ เดี๋ยวรอดูก่อนนะคะ
ปฏิโทสิบ่เฮ็ดงานเลยบ่
เอามา จะเอามาให้ข่อยนี่ข่อยจะเอาให้เอง มันมีไผกล้าด่าข่อยดอก โอ้มาให้นั่งอยู่ซื่อมัน
เดี๋ยวก็เดี๋ยวมาให้คุณพ่อมาหาแม่ดอกรักกับป้าแพรก่อนนะคะ บุญกุศลที่คุณพ่อบวชก็คือขอให้ครอบครัวเรามีแต่ความสุขนะคะ แล้วก็ให้ มีลูกช้างให้คุณพ่อเร็วๆนะคะนี่ ถ้าคิดถึงป้าแพรนะคะ
เสียงสวัสดีสวยเลย
มาดีสวยๆเลย
ลูกเราเสียงให้พอห้อยเลยสวงเสียงอ่ะขาเลยสวัสดีสวยเลยเสียงขาเสียงอ่ะขาด้วยเสียง
ไม่ฟังคุณพ่อแล้วนะคะ
ขาสวัสดีสวยเลยเสียง เสียง สวัสดีสวยเร็วเร็วเสียงอ่ะ สวยเสียงอ่ะขา เสียงเสียงน้ำอ่ะ เสียง
โอเคค่ะ
เสียง
นี่นะคะป้าแพร แม่ดอกรักนะคะ
ถอยแล้วลูกเลยถอย ถอยอ่ะถอย
นี่นะคะบวชศึกออกมาก็
ถอยแล้วลูกถอย
มาหาป้าแพรกับแม่ดอกรักนะคะ
มาให้ ติดลูกเด้อ
อืม
ให้ท้องคุณกับสบายเกี่ยวมาเกิดน้อง
ก็บุญกุศลทั้งหมดที่คุณพ่อได้ทำมาได้บวชได้อะไรก็คืออุทิศให้ชบาแก้วกับทองคูณนะคะ ก็ขอให้เขาได้มาเกิดกับครอบครัวเราอีกนะคะ แล้วก็ขอต่อจากนี้ก็ขอให้ครอบครัวเรามีแต่ความสุขความเจริญนะคะ แล้วก็ อืม
ก็ขอฝากขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่มีกำลังใจให้ครอบครัวพายทองคูณนะครับ ก็ขอฝากทุกท่านนะครับ ทั้งแม่พลอยแก้วแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ ร่ำรวยทุกๆท่านนะครับ
ค่ะ แล้วก็ ขอบคุณนะคะ จากครอบครัวพายทองคูณ ครอบครัวพลายทองคูณก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ดูแม่ดอกรัก ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ที่คอยเป็นกำลังใจแล้วก็คอยสนับสนุนครอบครัวพลายทองคูณนะคะ แล้วก็รวมไปถึงร่วมอุปสมบทของคุณพ่อนะคะ ที่ช่วยกันเข้ามานะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ นี่ พระแพรแม่ดอกรักนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ฝากช่องพลายทองคูณด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้พวกเราครอบครัวพลายทองคูณนะคะ แล้วก็ ขอติดตามเชือกอื่นที่จะมาเกิดกับพวกเรานะคะนี่
เอามันเผามาเบิ่งเตย เตยโอ้ยหมูเนาะ มันเผามาเบิ่ง มันเผา
เดี๋ยวเสียง
อันนี้ได้กินข้าวต้มนะคะข้าวต้มที่มาจาก
เอาขาขาด้วยขาขาขานี่ไหม
พาขวัญพ่อนะคะนี่อันนี้ก็คุณ
ขานี่
เอาตรงมันนี่นะฮะ
ปู่นะคะ
ขาเออเอาเอาเสียง
อืม
เออเสียง
มันเผาเดี๋ยวสวยกันเสียง เสียงอ่ะใช่ไหม เสียง เสียงก่อนนะ เสียงอย่าให้มันอย่าให้มันเสียง เสียง
เสียงเมื่อเสียง
เสียง เสียง
อืม
เสียง
อืมคุณปู่ก็จะเสียงดังหน่อยนะคะ ก็ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ นี่ ตอนนี้คุณพ่อก็จะได้กลับมาอยู่บ้านแล้วนะคะ แม่ดอกรักนะคะ ป้าแผนแม่ดอกรักท้องใหญ่มากนะคะ ดู เมื่อกี้ก็ฟาดไม้โดนพี่นะคะ เจ็บมาก